สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะประเด็นของเราก็คือสินส่วนตัวนะคะที่เป็นที่ดินของผู้ชายเนี่ยถ้าผู้หญิงช่วยในการผ่อนชำระเนี่ยจะถือว่าเป็นสินสมรสไหม และอีกกรณีหนึ่งค่ะ ถ้ามีบ้านนะคะปลูกอยู่ในที่ดินที่เป็นสินส่วนตัวนะคะของผู้ชาย บ้านนั้นจะเป็นสินสมรสหรือเปล่า ถ้าหากว่าผู้หญิงเนี่ยก็มีส่วนในการช่วยทำบ้านด้วยนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ฎีกาที่ออยจะพูดในวันนี้นะคะ เป็นฎีกาที่ สามเก้าสี่สามทับสองห้าหกหนึ่ง เพราะอะไรถึงเอาฎีกามาลงนะคะ ฎีกาก็คือข้อเท็จจริงนะคะที่ได้มีการเกิดขึ้นแล้ว และไปสู่คำพิพากษาของศาล และคำพิพากษาของศาลฎีกาก็ถือว่าเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นที่สุดแล้วนะคะ ในการที่จะวินิจฉัยจากข้อเท็จจริงทั้งหมดออกมาเป็นข้อกฎหมายว่าศาลตัดสินข้อเท็จจริงแบบนี้ว่าอย่างไรค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราให้ตรงนี้นะคะเป็นผู้ชายนะคะ เป็นสามีก่อนนะคะ สามีเนี่ยนะคะ สามีเขาเนี่ยเป็นใครคะ สามีเขาเนี่ยเขาก็มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งใช่ไหมคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง นี่ที่ดินแปลงอ่ะเลขที่หนึ่งนะคะ อ้อยจะเขียนว่าเป็นที่ดินโฉนดนะคะ สมมุติทุกอย่างคือการสมมุติ ถ้าใครอยากอ่านฎีกาเต็มแบบว่าละเอียดข้อเท็จจริง โจทก์ฟ้องไงจำเลยฟ้องว่ายังไงนะคะ ไปศึกษาได้ที่ฎีกาอย่างที่บอกเลยค่ะ เสร็จแล้วอาเราสมมุตินะคะ ที่อ้อยพูดเนี่ยก็เพื่อความง่ายต่อการเข้าใจนะคะ ไม่ได้ลงดีเทลทางเรื่องกฎหมาย แต่เล่าประมาณข้อเท็จจริงให้ฟังนะคะ อาจจะตั้งเป็นเรื่องว่าเรื่องเล่าจากฎีกาก็ได้ค่ะ เลขที่หนึ่งนะคะ นี่คือที่ดินเลขที่หนึ่งค่ะ แล้วต่อมาเนี่ยฝั่งสามีเนี่ยก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่งใช่ไหมคะ บ้านหลังเนี้ยก็อยู่ในที่ดินแปลงนี้เหมือนกัน แล้วฝ่ายชายเนี่ยฝ่ายสามีก็ได้ซื้อมานะคะ ก็คือมันเป็นของเขาแหละบ้านและที่ดินเนี่ยก็เป็นสินส่วนตัวของฝ่ายชายนะคะ ต่อมาเนี่ยเขาก็ได้ไปสปากับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันนะคะ ทั้งสองก็ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสกัน แล้วที่ดินแปลงนี้ล่ะคะ ยังเป็นสินส่วนตัวเหมือนเดิมอยู่ไหม ก็ยังเป็นสินส่วนตัวเหมือนเดิมอยู่ค่ะ แล้วต่อมานะคะ ฝ่ายสามีนะคะ ก็ได้เอาที่ดินแปลงนี้ไปไหนคะ เอาไปจำนองค่ะ เอาไปจำนอง จำนอง หลังที่จะจดทะเบียนสมรสกับฝ่ายหญิงแล้ว แล้วต่อมาเนี่ย เนื่องจากเป็นสามีภรรยากันแล้ว ภรรยาเนี่ยเขาก็ช่วยนะคะ ช่วยในการแบบผ่อนชำระเงินนะคะ กับสามีก็คือเพื่อให้จำนองนะคะ ที่ฝ่ายชายเนี่ย เอาที่ดินไปจำนองอ่ะหนี้จะได้หมดลงนะคะ แล้วก็ที่ดินอ่ะจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม คำถามก็คือ ถ้าภรรยาเนี่ยช่วยออกเงินในการผ่อนชำระนะคะ ที่ดินที่ติดจำนองของสามี คำถามก็คือแล้วจะถือว่าเป็นสินสมรสได้ไหม ในเมื่อภรรยานะคะ เขาก็ได้ช่วยสามีเนี่ยผ่อนที่ดินแปลงนี้นะคะ คำตอบคือก็คือเป็นสินส่วนตัวของสามีเหมือนเดิมนะคะ ก็ที่ดินนะคะก็ยังเป็นสินส่วนตัวของสามีเหมือนเดิม เพราะอะไรถึงเป็นสินส่วนตัวนะคะ ทางศาลเนี่ยเขาก็ได้พิพากษาว่าที่เป็นสินส่วนตัวเหมือนเดิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยชำระหนี้เงินกู้นะคะ ให้แก่ผู้ร้องเท่านั้นก็ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยนะคะ สรุปก็คือที่ดินก็เป็นสินส่วนตัว แล้วระหว่างที่ทั้งสองคนนะคะอยู่กินด้วยกัน อ่า บ้านใหม่ชั้นเดียวเนี่ยไม่โอเคละ ไม่โอเคแล้วนะ อันนี้ปลูกใหม่นะ ปลูกใหม่เป็นบ้านสองชั้น มองให้เป็นบ้านสองชั้นนะคะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ คำถามก็คือบ้านสองชั้นอันนี้นะคะ ที่ปลูกขึ้นมาใหม่ระหว่างที่สามีและภรรยาเนี่ยได้จดทะเบียนสมรสกัน ถึงแม้ที่ดินน่ะจะเป็นสินส่วนตัวของสามีเช่นเดิมแล้ว แล้วบ้านที่ปลูกมาใหม่ล่ะที่เราอยู่ด้วยกันก็คืออยากอยากรีโนเวทบ้านนะ จากบ้านหนึ่ง หนึ่งชั้นกลายเป็นสองชั้นเนี่ย อันเนี้ยเป็นสินส่วนตัวหรือว่าสินสมรส คำตอบนะคะ เป็นสินสมรสค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าบ้านเนี้ยตามหลักกฎหมายแล้ว ก็คืออะไรที่เป็นบ้านอ่ะ เขา เขาเรียกว่าเป็นส่วนควบของที่ดินนะคะ ก็คือใครเป็นเจ้าของที่ดิน คนนั้นก็จะเป็นของบ้าน แต่อ้าว แล้ว แล้วสามีไม่ได้ ไม่ได้เป็นเจ้าของเหรอ เออ มันก็ปลูกอยู่บน เออ ไงอะ ที่ดินเป็นสินส่วนตัวของสามีนะคะ คำตอบก็คือไม่ใช่ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่เกิดจากการที่สามีภรรยา อ่ะ เอาง่ายๆว่าสามีเนี่ยยินยอมนะคะ แล้วก็รับรู้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ เป็นการร่วมกันปลูกระหว่างสามีและภรรยา แล้วก็เขารู้เห็นทุกอย่างเลยว่าบ้านหลังนี้เกิดจากที่เราเนี่ยช่วยกันน้ำพักน้ำแรงหามาด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นสินส่วนตัว เป็นข้อยกเว้นทางกฎหมายนะคะ ที่ไม่เป็นส่วนควบกับที่ดิน เพราะฉะนั้นบ้านนี้ก็เป็นสินสมรส ก็สามีก็รู้นี่ก็คือระหว่างอยู่ด้วยกันก็ยินยอมก็รู้เห็น ก็คือก็ช่วยกันทำงานจนเกิดได้บ้านหลังนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบ้านก็เป็นสินสมรสระหว่างสามีและภรรยาค่ะ สรุปแล้วสรุปแล้วคืออะไรคะ จากฎีกานี้ สรุปแล้วก็คือฎีกานี้นะคะ สรุปว่าคือที่ดินเนี่ย ก็เป็นสินสมรสค่ะ ถึงแม้ว่าภรรยาจะช่วย เอ้ย ที่ดินนะคะ <laughs> ขอโทษนะคะ เป็นสินส่วนตัวนะคะ ถึงแม้ว่าภรรยาเนี่ยจะช่วยในการผ่อนชำระ ก็คือเขาไปจำนองใช่ไหมคะ ถึงจะช่วยผ่อนชำระจำนองเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะทำให้สินส่วนตัวเนี่ยกลายเป็นสินสมรสได้ ที่ดินก็ยังเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายชายเหมือนเดิม และประเด็นที่สองนะคะ บ้านหลังนี้ล่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ปกติใช่ไหม อ้อ ลืมบอกไป เขาก็ใช้บ้านเลขที่เดิมนะคะ ก็คือจากบ้านหนึ่งชั้นกลายเป็นบ้านสองชั้นเนี่ย สมมติว่าบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ บ้านเลขที่เก้าใช่ไหมคะ แล้วมาปลูกใหม่ก็เป็นบ้านเลขที่เก้าเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ เป็น หลักข้อยกเว้นของกฎหมายนะคะ กฎหมายเขาวางหลักไว้ว่า บ้านที่ปลูก อยู่บนที่ดิน บ้านนั้นก็ต้อง เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของที่ดิน แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะบ้านหลังนี้เกิดจากความยินยอมของฝ่ายผู้ชายเจ้าของที่ดิน แล้วผู้ชายเนี่ยก็รับรู้ทุกอย่างเลยว่าบ้านหลังนี้เกิดขึ้นจากการที่ฝ่ายภรรยาเนี่ยได้ช่วยกันมาด้วย สรุปก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นสินสมรสนะคะ เป็นทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างที่สมรสกันเขาเรียกว่าเป็นสินสมรสค่ะ เข้าใจง่ายไหมคะ นี่พยายามพูดให้มันง่ายที่สุดแล้วนะคะ ก็ถ้าหากว่าท่านไหนเข้าใจนะคะ แล้วก็อยากให้ออยทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ เม้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย และถ้าหากมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวออยจะตอบให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ